มาครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาผัดไอ้ผักคันจองนะครับผม ใส่ปลาอินทรีนะครับ ไฮ่ทุ่งนากินแบบง่ายๆครับผม มีผักอันใดเฮ็ดกินอันนั้นนะครับ นี่ก่อนอื่นนะครับ เฮาก็เอากระเทียมนะครับ นี่ กระเทียมมาบุบก่อนครับ กระเทียมมาบุบก่อน ใส่หลายใส่หน่อยแล้วแต่มักครับผม นี่ เฮาก็กระทะลงไปครับ เทน้ำมันพืชใส่ลงไปครับผม นี่ เทน้ำมันพืชลงไปครับ เฮาก็สิเจียวกระเทียมให้มันหอมๆก่อนครับผม ใส่กระเทียมลงไป เฮาก็เอาปลาอินทรีนะครับผม นี่ คีบปลาอินทรีมาครับ ครับ นี่ มันก็หั่นครับผม หั่นให้เป็นชิ้นครับ กระดูกเฮาบ่เอาครับ ให้ทุ่งนากินง่ายๆจังซี่ล่ะครับ หั่นปลาอินทรีให้เป็นชิ้นกันครับผม ใส่จักสองชิ้นไปเลยครับ กระดูกเฮาก็เอาออกครับผม นี่เฮาก็หั่นเป็นชิ้นครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮามีผักอันใดเฮาก็กินอันนั้นล่ะครับ ง่ายอยู่ง่าย ใช้ชีวิตความสุขแบบบ้านๆครับ จากนั้นเฮาก็ใส่ปลาลงไปครับผม ใส่ปลาอินทรีลงไปครับ โอ้กลิ่นหอมกระเทียมกลิ่นหอมปลาอินทรีครับผม นี่ หอมคล้ายๆปลาร้าบ้านเฮาล่ะครับ แล้วเราก็หั่นผักครับผม <coughs> หั่นผักคันจองครับ นี่หั่นผักคันจองครับ เอาใส่เลย ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ผักลงไป น้ำตาลนะครับ นี่ เราก็ใส่ลงไปครับ ใส่พอประมาณครับผม นี่ น้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไปจักหน่อยครับ นี่ ผงปรุงรสครับผม ใส่ลงไป คนครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ผัดผักคันจองใส่ปลาอินทรีครับผม ผักอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาครับ สุกแล้วเฮาก็ตักใส่จานตัวครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ พื้นผักคะน้านี่ชิดซ้ายเลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งครับผม ผัดผักคันจองครับผม ใส่ปลาอินทรีครับ รับรองว่าแซ่บเลยพี่น้อง ผักคะน้าเนี่ย ชิดซ้ายครับผม รับรองว่าแซ่บครับ